มาแล้วทุกคนมาแล้ว วอลเลย์บอลหญิงซีเล็คประชาชนกอไก่ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2567 นะครับ ซึ่งมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยร่วมแข่งขันอยู่ด้วย เป็นแมตช์การแข่งขัน เป็นรายการการแข่งขันที่ทำให้แฟนคลับชาวไทยหายคิดถึง หายคิดถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ หลังจากจบรายการระดับโลกไปแล้ว นี่คือรายการภายในประเทศนะครับ มีการเชิญนักกีฬาในอาเซียนมาแข่งด้วย ในส่วนของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ส่วนใหญ่นะจะสังกัด PEA ศรีสะเกษนะครับ แมตช์แรกของพวกเธอก็เจอกับมหาวิทยาลัยรังสิต ก็สบายๆนะครับ ตัวตึงตัวเต็งอะเนาะ ชนะม.รังสิตไป 3-0 เซต 25-16 25-22 25-13 นี่คือของจริงนะน้อง ดูซะ ไปดูกันเลยครับ
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just
ติดตามเชียร์นะครับวอลเลย์บอลหญิงประชาชนกอไก่ซีเล็คชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะครับ ประจำปี 2567 ใครอยากไปดูของจริงก็ไปดูที่ศรีสะเกษได้นะ เจอกันคลิปหน้านะครับ อัปเดตข่าวสารอย่างแน่นอนครับ